จาสาท้าวโลทุนโตภุตระตาวรนาคโลอาญามหาทันตาธรรมตาวนาคโลอนุกิตีอาภรณ์แม่สักมาตาวนายปอบปนิพุทธาทลายบลาณที่มองของเราอาจิงพร้อมกันมาสร้างตางาการเกียมอย่างเครื่องเขานำโพธานเป็นฐาน อาเคินอยู่ในุทธติมาอารามคามาเขตในที่วัดบานพลทองนี้และอน,นะักคพงค่าทั้งหลายขอท่านะมีคันที่คามาราเะดองไม่มาเยี่ยกมาเตือนเทวาบทเิวราเจ้าทั้งหลาย อนหักคาคุยหูผู้พาพาไม่ให้ราหัวตัวยาเหือนลองทันคณะอาวองคงเขตในที่บาทคนทองนี้เป็นเขาและขอเหี้ยอเตืเนทิทวาบุตรทวาดาเจ้าทั้งหลายจนหักคาศีนาตาสนาวัดวารามคำาเขตในที่บาดบาทพดทองนี้เป็นเขาและตนนักคาพระพุธเจ้าเป็นเขาเป็นประธานและขอเหี้ย,อเ,ย,ยอเตืเนญปูษนายาเสบ้านมาหิสักพระคุณเจ้าจอมอง พาภูพาภวเป็นเขากับทำเทวาภูนิวราเจ้าทำลายโซนักษา้องมาในมนุษย์จุดเด่นแดนปูจักรวาลภายลุ่มยาวีทีพินิจโตภายเป็นภายบนมีพระขาวภพหลวงพ่อมีอนันตาจักรวาลเป็นขอพูมิกอไปด้วยสมนาทิเชียนมีท้าวุฒสมคงลพาลีนางนาทรดีที่โจลแรงมุนากว่าทุกภาคนาลาพุมิคาทางไรเขาอังเกินเทวาบเ วดาพญาอิสพญาพมพญายมมาล่าเท่าจัตุโลกฟันทั้งสีทั้งแปดในกุมเพศคุมพันพบฟาแมเดนอาูมิคาทางไล่ของขอเฮียขอเชือขอเชิน รนาเสด็จเมตตาลงมาหว่วมบุญในทานมายังเ,เ,ขเขานำโพธนาอานเป็นทานวรณาไปโหดไปถึงพอไปนับไปค้ำไปสูกให้แกิบปิตามาราพอเมผู้ที่จิง่งวมหายใจรวงรับรับไปอดอมกุ้งพาทางลายทุกพาทุกโฮงทุกตนแรกขอกาเจนสาธุ อสบายดีสบายดีโอ้ไปตัดเสบเนาะไปตัดเสบเนาะอาหารหลายเงืองเว้ยสกันได้ไหมปานานาวเฮดมสมบูรณ์ดมสมบูรณ์สบายดีสบายดีเสียบเฉพาะเสียบเฉพาะกินจุวัดเนาะแล้วโดนไม่กินตเด็กเนาะอ เปินเด็กทีไม่กินเต้นหนึ่งนอกินข้าวซ้อมกินแบบนี้เนออาบรรยากาศดีลายบรรยากาศดีลรยสบายดีสบายดีโอ้เป็นจะแสบไปเปจะแสบมันาเเดียวากายเกาเนืองได้เนี่ยเปสิบปลายเนืองพอด้หนิข้าวหน่น แซ่บแซบแบปอบหน้าปอบตาซามกีอาโอ้แซบแสบแซ่บใกับเสี่ยวแซบแโอ้มีแกงนอใหม่ทั้งนี้ใส่เห็ดปวกแซ่บแๆๆบ แล้วนะเจ้าเชิญเชิญเชโอ้แซบมาแซบบอ้ออันนอยแซบบอ้กี oh, oh, ่ข้อแซบแค่นะกินน้ำลูกแม่นะโอ้คักคักบรรยากาศบรรยากาศดีายบรรยากาศดีายดีใจหลายสาวบ้านคนทองเนอะดีใจหลายๆที่ได้มาห้ามกินห้ามทานเดิเดียวเน้อ เธอมันเป็นพี่เป็นน้องเธอมันหักแพงเดียวตลอดไปเด้อห่วยใช่ไหมเป็นเคยเท่านี้ยเมื่อไหรวะไม่เคยแบบนี้นะอ่าห่วยก็ะสอบใครแน่แน่นาะรู้แล้วเห็นอยู่แบบนี้แล้วโซ่เอวนี่น่ะกูพูดมี่ไปกูเป็นผู้ชายผู้สาวผู้ชายผู้สาววนผู้ลายเลยมาเนาะไปเป็นลูกพ่อ ก็ได้มาเตจสวัสดเขตโอ้มากไก่น้อได้จะไรกว่ามาบ่ไดมาบ่ไดมาเดือนวันที่สิบแปดเนาะเดินทางจากสวรริ์เขตมาสิบแปดวันที่สิบเก้าเนาะโดยมันนีวที่สอแล้ววัที่สเนาะเออมอดบ้านนี่มั้มาฮอดมาื้นชื้นเออนเจไร ต,ตั้งใจมาฮหดบุญพ่อเขาดีวะใช่แม่แหละตั้งใจมาฮหดบุญหาพ<อ>่อที่ว่าลองรับไปก็ตั้งใจมาฮมหดบุญหาเพื่อนอยู่สวรรค์จะปีละในแปดปีแล้วแปดปีเนาะมาทุกปีอกมาดี มาทุกปีปีนี้นี่มาสองเทื่ยแล้วปีนี้โอ้ <c oughs> เดือนสี่ก็มา<อ>แล้วเธอบุญธรรมบัตรบินมันมาสะพอหล่นบัตรบัตรปีนี่เจ้าแม<ต>่นแล้วอโอ้หน้าบปลาหีนให้มองบปลาพ่อของเสาวน้องมันสำคัญเนานะเนาะเป็นบุญประเพณีบุญสำคัญที่สุด<อ>ในฮิดของคนลาพวนเนาะที่ว่า<อ>เดือนเก้าดับนี่ต้องได้เห็ดปลาเข้าฮะเนี่ยพี่น้องสวัว่าพ่อแม่ที่ว่า ที่มาเสียไปอ๋อรู้กับ oh. เมียมานำบอกมามาเนาะเมียก็ได mm. ้บ้าลน้อานี oh. ่บอกเมียเราเป็นคนทางสวรรค์เมืองอาสะพอนโอ้ฮะอาสะพอนวะจ้าวผู้ไทยตัวฉันอ่ะผู้ไทยเออง้จ้าวสมัยดีเป็นอะไรมาเห็นหีเห็นคลองเห็นปี่เห็นหนองสะปวดเนาะ เจ้ามาเห็นฮีตเห็นคลองเห็นพี่เห็นน้องไอ้พวนพื้นฮีดจะจะไข่คือไต้เฮ้านี่แหละคบ่เจ้าจะไายคือกันแต่ความสมัรู้ดีพื้นเห็ดถือว่าฮีดคลองนี่ถือว่าพื้นก็าถือเป็นสำคัญคือไต้เฮ้านี่แหละเดือนเก่าดับแต่ว่าพื้นเห็ดก่อนก่อนเฮ้าเนาะแต่เข้านี่เอามือดับรถทางไตเขาเนาะัวแต่กระซมเซยได้เบิ่งเพิ่นเห็ดกต่มีความสามัรู้กินเข่า่ จะมคีกันจาเราเัาจะพัฒน์สูงพนเทศแล้วแต่พอเขาใจบอกือเห็นผ้าทธงแดงทงอะไรอย่างนี้นะก็เขาใจบอกว่าเป็นหีดเป็นคล่องคนนะบอกบอกหัวมันแม่นเอกลักษณ์ในใดของผมเลยเนาะเจ้าไท้ามันก่อน าจัดสังกลีิสังเกลียวาเนเหมเ้้เาิ้นกนเนเซนเซเซนเซนเซมามมาเมอ๋อ